สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาซื้อหอมกระเทียมนะครับแผงในตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับช่วงนี้หอมก็ราคา จะแพงอยู่นะครับเดี๋ยวก็ลดนะครับนี่ยายคุณยายมาซื้อกับคุณยายนะครับ
ระยาย
ร้อยเก้าคือกันค่ะ
อ๋อแต่มันเป็นสุก
ร้อยซาวนะครับอันนี้ก็ร้อย
จ้ะ
อ๋อ
ซาวนะครับช่วงนี้มัน
อันนี้มัน
มันต้นพฤศจินะครับหอมยังไม่ออกนะครับ
มันหล่น
อันนี้อันนี้อันนี้เจ็ดสิบกว่าครับหรือเท่าไหรครับนี่
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่ง
ร้อยค่ะร้อยเลย
อันนี้ร้อยสิบบาท
นะครับราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับ
อันนี้ร้อยสิบบาทเป็นพวง
ช่วงนี้เดี๋ยวก็ก็ถูกมันเป็นฤดูนะครับไม่ใช่ว่าราคาจะคงที่นะครับเดี๋ยวก็ถูกลง
เป็นฤดู
ดู
ครับ
น้ำท่วมมันนี่แหละมันยัง
ตอนนี้
โอ้น้ำท่วมเป็นอย่างสี่นี่คุณยายขายหอมกระเทียมนะครับ
เป็นจังซี่ อืมน้ำท่วมมันหลายมันบ่ทันมีของเลย
ขายหมากด้วยนะครับนี่ หมากขายยังไงครับอยู่นี่
บาทสามลูกสิบบาทค่ะ
สามลูกสิบบาทโอ้มันถือลงอยู่ตัวนี้เนาะ
จ้าแล้วก็มันบ่ทันถึงย่ามันแพง
เนี่ยมันแพงยังแรงบ่แพงครับ อืม
ย่ามันแพงก็ฤดูอันนั้น
ลูกละห้าบาท
ตกสามลูกสิบบาท
บอสมมติว่ามัน
บาทย่ามันแพง
เออถ้ามันแพงลูกละห้าบาท
แพง
ลูกละห้าลูกละเจ็ดบาทแปดบาทสิบบาทสิบสองบาท
อืม หอมแขกนี่โลละห้าสิบนะครับนี่หอมแขกปลูกสำหรับปลูกอันนี้โลจะบาทครับนี่นี่ก็หอมปลูกกันตัวนี้
โลละ ห้าสิบค่ะ
โอ้หาสิบกันตัวนี้
อันนี้มันหอมธรรมดา
จ้านะ
หอมแดงอันนี้หอมแขก
จ้ะ
อืม
ปลาตัวน่าจะหอมแขกเลยค่ะ
พริก บรรยากาศตลาด ตลาดไม่ใช่เช้าแล้วครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าตลาดสายๆนี่หอมกระเทียม เดินจับจ่าย
ยังสาย ก็มือนี่อยู่
ของขายของแบบโบราณ
หยุดหยุดโอ้เป็น
นี่หมากแห้งก็มี
ร้อยเท่าไหร่ร้อยหกสิบ
อืม
ทอน แปดร้อย
คุณยายขายของแบบ เก่งมากนะครับเนี่ย
สี่สิบ
โอ้หอมแดงนะครับนี่โลละร้อยนะครับ
จ้างของแข็งอยู่ จ้ะ
หอมแขกสามโลครับผม
จ้ะ
ให้ให้ยายก่อนก็ได้ครับ
บ่ค่ะ
โอ้คุณยายใจดีตามคิวเลย
บ่บ่ บ่ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ขายของดอก
นี่นี่ยานะครับ
มื้อนี้บ่ได้ขายของ
ยาก็มียายาเส้นนะครับนี่ ยาเส้น มันเป็นแบบดังไรครับแบบเมาแบบว่าเมาวันนี้
จ้าแบบแบบจืดแบบบ่เมาค่ะ
แบบเข้มข้นเนาะ
ขอถุงหน่อยมาให้แน่นี่
อ่าแบบจืดแบบเข้มข้นนะครับ โอ้คุณยายแข็งแรงมากนะครับนี่ขายของคนเดียวเลย โอ้นี่นี่นี่นะครับยาเส้นที่ปลูกต้นยาแล้วก็มาซอยนะครับนี่ยาโบราณแหละนี่ สูบใบตองนะครับสูบกระดาษนะครับ แล้วก็ใช้เคี้ยวหมากกินหมากนะครับเนี่ย เอาไว้สีฟันเวลากินหมาก ครบบ่ครับยายพ่อบ่ประมาณสามโล
พ่อเหลือหุ่นนี่หดหาโลหุ่น
หอมแขกนี่เขาปลูกกินหัวหรือกิน
อืม กินใบ
ปลูกกินใบ
หัวก็กินได้ บ้านเราต้องปลูกกินใบถ้าเป็นถ้าเป็นอินเดียก็ปลูกกินหัว หอมแขกมาจากอินเดียเนี่ยนะโอ้เปเลยวะ อืม
แถมไป
หัวหนึ่งอยู่ในตะซัง
แถมด้วยนะครับคุณยายแถมด้วยอ่ะ
หัวหนึ่งอยู่ในตะซังอ่ะ ลูกเป๊ะเหมือนกันสองขีดเป๊ะ
อ่าคุณยายซื้อพริก
ก็กระเทียมครึ่งโลเอ้ยโลครึ่ง
อืม
บอกเรื่องจริงนี่บ่ขายเลยล่ะมันแพงยามันแพงเออ
บ่ ยาเส้นขายยังไงครับคุณยาย
ขีดละสามสิบโลละสามร้อยค่ะ
โลละสามร้อยทุกอย่างเลยบ่นี่ซ้ำกันเบิดแม่นบ่
ยาจืดมันสองร้อยค่ะ
โอ้ยาจืดสองร้อยยาเข้มข้น
มันเอาเอาของ
สามร้อยโอ้
ห้าบาทเพราะว่ามันพิเศษห้าบาทอยู่ เอายามันแพงขึ้น
ขีดละสามสิบยามันแพงนะครับแต่ขีดหนึ่งก็ได้เยอะนะครับเพราะมันเบา
คุณยาย
กระสอบหนึ่งสองพันกว่านะคะ
ราคาก็ยาสูบ
โอ
สองพันสองนะคะ
้
ไม่ถูกนะคะ
อ
สืองพันสอง
มของของแพงเบิดเนาะ
จ้าสองพันสองนะคะไม่ถูกนะ
นี่ยาเส้นนะครับ ราคายาเส้นนะครับ
ไม่ถึงไม่ถึงสิบกิโลค่ะ
โลละ
ขายปลีก
แค่เก้ากิโลเอง
อืม
โลสามร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ขายปลีกโลละสามร้อยนะครับขีดละสามสิบบาทนะครับ ยาเส้น
บนก็สูบหลายวันเป็นเมาไปเลย
เมาไปเลย <laughs> ยายซื้อไปเห็นยังครับไปซื้อไปเคี่ยวหมากบ่หรือ
อ๋อบอ ให้พ่อพ่อพ่อใหญ่อยู่บ้าน
โอ้พญาอยู่บาทแล้วยังวันยาสูบแบบเก่าอยู่เนาะโอ้ดีเลยซุมือเขาสูบแต่ยาซองเนาะ
พันยาสูบ ยาท้องมันซองละเจ็ดสิบแปดสิบ
เอ อนี่นี่นี่
คนสูบจัดจัดเบิดมือสูบแล้วนี่ล่ะ
โอ
ครับอื้ ม
สุดจะจัด
ประหยัด
นี่ครับประหยัดประหยัดครับ แต่มันก็ขึ้นแล้วนะครับประหยัดแต่ก็ขึ้นแล้วตอนนี้ยาเส้นก็ขึ้นเหมือนกัน
ของแพงทุกอย่าง
อ่าของแพงทุกอย่าง ซื้อไปบ่นไปนะครับว่าของแพงทุกอย่างเราได้หอมแขกแล้วนะครับ อันนี้โลละห้าสิบนะครับนี่หมดแล้วหมดน้ำหนักแล้ว
จ้า
จ่ายไปแล้วบอกเพื่อน
นะ
อ่า
สามร้อยห้าสิบนะ
จ้า
อ่ามาอุดหนุนคุณยายนะครับ
ทอนสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบกำลังขมักเขม้นทอนตังนะครับนี่ไม่ได้หยุดเลย พอช่วงลูกค้าเยอะก็เอาอยู่นะครับเอาอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณยายครับอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบกว่าค่ะ
สุดยอดเลยครับผมขอบคุณครับคุณยายครับผมครับครับสวัสดีครับครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ